มาจอบอยู่หลังหานเหมือนฟ้าบันดาล ขับอ่านเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจผมยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนกลอนกลอนลำขึ้นบัลลังก์เพื่อมี AFC นำเขา
โอเค อันนี้ขอสัมภาษณ์ผู้จัดการวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ เป็นวันนี้วงใหญ่ใช่ไหม วงใหญ่มีทั้งหมดสองท่าน
สองขั้น
ใช่
200ชีวิต
200ชีวิต200ชีวิตนี่
ค่ะ
นี่ ตอนนี้ก็ โอเค นี่เห็นไหม โอเค พยายามสู้ๆนี่เมื่อคืนก็เพิ่งกลับมาจาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนลงจากด้านหน้าเวทีของเพื่อนเมื่อวาน
ค่ะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนูก็ติดตามอยู่ตลอด
ใช่
ติดตามของบอสโจอยู่
วันนี้ก็อยู่ขอนแก่น วันนี้ก็เล่นอยู่ขอนแก่นครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้
ติดตามบอสโจหนูเข้าดูใน YouTube อะไรของบอสโจอยู่ตลอดค่ะ
ใช่ เพื่อนมีกลุ่มปิดอยู่ แล้วคืนนี้พรุ่งนี้ก็จะอยู่นี่อยู่บ้านโคกศรีนี่ใกล้ๆนี้
โคกสีไหนคะ
โคกศรีออกไปทางน้ำพองนะครับ ตรงนี้นี่
อ๋อ
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ นี่ตอนนี้ก็โอเค เป็นทั้งผู้จัดการวง เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวของศิลปินนี่ เวลาเก็บเวทีก็เก็บเอง
เก็บเองค่ะ
ตั้งเวทีก็ตั้งเอง
ค่ะ
ร้อง
คอนวอยก็อยู่นี่ค่ะ
ใช่ร้องก็ร้องเอง
ค่ะ
ทุกอย่างคือของเราทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วเงินก็เก็บเอง นี่
ก็ด้วยกันนั่นแหละค่ะ
โอเค
ก็เก็บไว้ให้เป็นทุนการศึกษาค่ะ
ใช่เป็นทุนการศึกษาสำหรับน้องนะนี่เห็นไหม
ค่ะ
แต่ดีนะ <coughs> น้อง ปกติวัยรุ่น ถ้าเป็นวัยรุ่นจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกเลย
ค่ะ
จะแบบ
อันนี้คือร้องมาตั้งแต่อยู่ป.2 แล้วค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่ามีเลือดศิลปิน
ค่ะ
ภายในตัวก็โดนฝึกฝนมา
เรียนอยู่ค่ะอยู่ม.2 ค่ะ
ครับม.2ก็ปีหน้าก็น่าจะเป็นม.3
ค่ะ
ปีที่แล้วก็ม.1
ค่ะ
ใช่ไหมปีนี้อยู่ม.2ปีที่แล้วก็ม.1 ปีหน้าก็เป็นม.3
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมนึกว่าจะงงไม่งง
ไม่งงค่ะ
อ๋อแล้วไปโอเค นี่ โอเค ขอบคุณนะครับฝากพี่ๆหน่อย
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรอ่ะ
ชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อน้องอะไร
น้องแพทจ้ะ
น้องเพชร
อ๋อนี่ก็พิษ
แพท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  อ่ะ ถ้าติดต่อการแสดงติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะสำนักงานที่ค่ะ
ที่สำนักงาน อยู่ไหน
อยู่ที่ห้วยเกิ้งอำเภอกุมภาวาจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์
0611134896ค่ะ
ครับ คุณแม่
คุณแม่สุกัญญาค่ะ
ครับราคา
ราคาเป็นกันเองค่ะไปได้
ครับ เริ่มต้นที่
เริ่มต้นที่
700,000
เกิน
700,000นี่ห้ามต่อ
ห้ามต่อ
กันเองแล้ว
ไปสิ700,000เงินกีบ แม่นบ่ เอา800,000เงินกีบเลย700,000มันยังไงอยู่
ไม่ มันพอกระเทือน <laughs> โอเคขอเบอร์โทรอีกหนึ่งรอบครับเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะถ้าว่าสนใจไปติดต่อโรงงานหรือว่าไปช่วยงานเพราะว่างานไหนก็ไปช่วยได้ค่ะเบอร์โทร
อยากจะ ครับ
061-113-4896 ค่ะ
คุณแม่
คุณแม่สุกัญญาค่ะ
เป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้อง
ค่ะ เป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องแพทจิรนันท์ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นผู้จัดการวง
ค่ะ
แล้วก็เป็นคอนไว้
ค่ะ เบิร์ดยูหันค่ะ
แล้วก็เป็น เบิร์ดยัง <laughs> โอเคขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบายครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณ